วันนี้จะพาเพื่อนๆมาตอนกิ่งฝรั่งหงเป่าสือต้นนี้นะครับ นี่คือฝรั่งไส้แดงนะครับ ฝรั่งหงเป่าสือ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปในการชิมรสชาติไปแล้วนะครับ รสชาติอร่อยมาก หวานอมเปรี้ยวนิดๆนะครับ รสชาติอร่อยมาก แล้วก็มีพี่ๆญาติๆเพื่อนๆอยากได้กิ่งพันธุ์นะครับ เดี๋ยวจะตอนไปให้นะครับ แล้วก็เอาจะจะเอาไปให้ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ เพื่อที่จะได้ขยายพันธุ์ปลูกต่อไปนะครับ แล้วก็จะได้ทานผลที่อร่อยๆเหมือนกันนะครับ หลักการเลือกกิ่งในการตอนนะครับ เพื่อนๆก็คือ ถ้ากิ่งเล็กรากจะออกไว ถ้ากิ่งใหญ่จะได้ผลผลิตไวนะครับ แต่รากจะออกช้านะครับ เดี๋ยววันนี้จะตอนไปให้ญาติที่บ้านนะครับ สักสี่กิ่งนะครับ เพื่อเอาไปขยายพันธุ์ปลูกที่บ้าน ติดตามรับชมวิธีการตอนได้เลยนะครับ ส่วนอุปกรณ์ในการตอนกิ่งนะครับเพื่อนๆนี่คือ cable tie นะครับ ตุ้มตอนที่ทำจากขุยมะพร้าวแช่น้ำนะครับ แช่ไว้สามวันนะครับ แล้วก็นำใส่ถุงพลาสติกถุงร้อนนะครับ แล้วก็มัดถุงให้แน่นอย่างนี้นะครับ แล้วก็นำมาทำเป็นตุ้มตอนนะครับ น้ำยาเร่งรากนะครับ อันนี้มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้ามีก็จะช่วยให้รากออกเร็วขึ้นและรากออกเยอะขึ้นนะครับ คัตเตอร์สำหรับคว้านกิ่งนะครับ แล้วก็ไม้ไผ่สำหรับดามกิ่งเพื่อป้องกันกิ่งหักนะครับ ถ้าเป็นกิ่งเล็กๆ ถ้าไม่ดามอาจจะหักได้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูกิ่งที่จะตอนวันนี้นะครับ ผมจะเลือกตอนตรงกลางๆตรงกลางต้นออกนะครับ เพื่อให้ต้นโปร่งนะครับ สามารถแสงสามารถส่องถึงพื้นได้นะครับ อันนี้คือลำต้นนะครับ ตรงกลางเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตอนตรงกลางนี่เลยนะครับ หนึ่ง สอง สองกิ่งนี้นะครับ แล้วก็กิ่งใหญ่นี้หนึ่งกิ่งนะครับสาม แล้วก็จะตอนกิ่งนี้อีกหนึ่งกิ่งนะครับ เดี๋ยวจะตอนให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ นี่คือกิ่งที่เราเลือกไว้นะครับ แล้วเราก็จะคว้านกิ่งนะครับ ความกว้างของกิ่งก็ประมาณหนึ่งนิ้ว ประมาณนี้นะครับหนึ่งนิ้วหรือสองเซนครึ่งนะครับ เดี๋ยวจะคว้านกิ่งนะครับ เสร็จแล้วก็แกะเปลือกออกนะครับ เสร็จแล้วให้ทำการขูดเนื้อเยื่อนะครับ โดยการขูดจากด้านบนลงมาข้างล่างนะครับ ขูดอย่างนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ด้านบนช้ำนะครับ เราต้องขูด ถ้าเราไม่ถ้าขูดขึ้นลงอย่างนี้ อาจจะทำให้ตรงข้างบนนี้ช้ำนะครับ อาจจะทำให้รากออกไม่ค่อยดีนะครับ แต่ถ้าเราขูดจากด้านบนลงมาข้างล่างอย่างเดียวนะครับ จะทำให้รากออกดีมากกว่านะครับ เสร็จแล้วกรีดด้านบนนะครับ กรีดเข้าไปอย่างนี้นะครับ เพื่อให้รากออกดียิ่งขึ้นนะครับตรงนี้รากจะออกตรงนี้ตรงที่เรากรีดนะครับ เป็นเคล็ดลับนะครับสำหรับการ การตอนนะครับ กรีดตรงด้านบนอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็ทาน้ำยาเร่งรากนะครับทาเฉพาะด้านบนนะครับ เพื่อให้รากออกดีมากขึ้นนะครับแล้วก็รากออกเร็วมากขึ้นนะครับ ทาเฉพาะด้านบนนะครับตรงที่รากจะออกนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีน้ำยาเร่งรากก็ใช้กะปิ ผสมกับเครื่องดื่มชูกำลังก็ได้นะครับ แล้วก็ปล่อยไว้ให้แห้งนะครับประมาณสักสิบนาทีหรือสิบห้านาทีแล้วค่อยนำตุ้มตอนมาหุ้มนะครับ หลังจากที่น้ำยาเร่งรากแห้งแล้วนะครับให้เพื่อนๆนำตุ้มตอนนะครับมาผ่าตรงกลางอย่างนี้นะครับ เคล็ดลับนะครับสำหรับช่วงหน้าร้อนนะครับตุ้มตอนให้น้ำแฉะนิดนึงนะครับ ส่วนถ้าเป็นหน้าฝนก็พอหมาดๆนะครับแต่ถ้าหน้าร้อนอาอากาศจะแห้งและร้อนมากก็ ทำให้ตุ้มตอน ชื้นนิดนึงนะครับ จะได้ช่วยให้รากออกดีขึ้นนะครับเสร็จแล้วนะครับเมื่อผ่าตรงกลางแล้วให้เพื่อนๆแหวกตรงกลางอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนำไม้ไผ่นะครับที่จะดามนะครับ เพื่อป้องกันลมพัดหักนะครับ ถ้าไม่ดามถ้ากิ่งใหญ่ไม่ต้องดามก็ได้นะครับแต่ถ้ากิ่งเล็กๆต้องดามนะครับไม่งั้นลมพัดเดี๋ยวหัก เสร็จแล้วนะครับให้นำตุ้มตอน มาประกบโดยที่ให้ แผลอยู่ตรงกลางของตุ้มตอนให้มากที่สุดนะครับ เสร็จแล้วก็ยัดเข้ามาอย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้ไม้ดามดามไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ cable tie นะครับมัดด้านบนนะครับมัดด้านบนก่อนนะครับ ใช้ cable tie มัดให้แน่นนะครับมัดเหนือแผลนะครับ มัดให้แน่นเลยแล้วก็ ใช้อีกเส้นหนึ่งมัดด้านล่างนะครับ อย่างนี้นะครับเราจะได้ กิ่งตอนที่สมบูรณ์นะครับ ไม่เสียหายนะครับ นี่คือไม้ไผ่ที่ดามไว้เพื่อป้องกันการหักนะครับ แต่ถ้าใครมี cable tie เยอะก็สามารถมัดด้านบนด้านล่างได้อีกนะครับเพื่อเป็นการดามไม่ให้กิ่งหักนะครับ เสร็จแล้วหนึ่งกิ่งนะครับ เสร็จแล้วนำถุงดำนะครับหรือว่าวัสดุทึบแสงนะครับมาพันที่ตุ้มตอนนะครับ เพื่อให้รากออกเยอะมากขึ้นนะครับเป็นเทคนิคในการตอนอีกเทคนิคหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่ครับห่ออย่างนี้เลย เพื่อรักษาความชื้นของตุ้มตอนด้วยนะครับไม่ให้โดนแดดโดยตรงแล้วก็ ทำให้กิ่งตอนทึบ รากก็จะออกดีนะครับ เป็นเทคนิคดีๆในการตอนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะทำอีกสักสามกิ่งนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสี่กิ่ง นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่คือการตอนแล้วก็ใช้ไม้ดามไว้ด้วยนะครับไม่ให้กิ่งไม่ให้ลมพัดกิ่งหัก แล้วก็ตรงนู้นมีอีกหนึ่งกิ่งนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะนำพวกวัสดุทึบแสงนะครับ หรือว่าถุงดำนะครับมา มาคลุมทับอีกหนึ่งชั้น เพื่อช่วยให้รากออกเยอะๆนะครับ เป็นเทคนิคในการตอนที่ดีนะครับ สามารถนำไปใช้ได้นะครับ เดี๋ยวอีกประมาณสัก สี่สิบห้า วันถึง หกสิบ วันก็จะออกรากแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ